สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรที่เราไม่เคยทำกันมาก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือการสปอยแอนิเมะนั่นเองครับเราสปอยกันมาแต่มังงะนะครับผมในวันนี้ก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนแนวมาสปอยแอนิเมะกันบ้างดีกว่านะครับและเรื่องราวที่เราจะนำมาสปอยกันในวันนี้นะครับผมก็คือวันพันแมนเทพบุตรหมัดเดียวจอดนะครับโดยเรานะครับผมจะพยายามให้ดีที่สุดกันละกันขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นครั้งแรกครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีจุดที่ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดอะไรกันไปเนี่ยก็กราบขออภัยเอาไว้ณตรงนี้เลยนะครับผมและเรื่องราวที่จะทำเนี่ยอย่างที่เราบอกกันว่าเราจะทำเรื่องราวของวันพันแมนถูกไหมแต่เรานะครับผมจะทำซีซั่น1นะครับเพราะว่าถ้าทำทุกอันรวมกันเลยเนี่ยนะครับผมมันจะยาวเกินไปนะครับก็อยากจะทำไปทีละซีซั่นนะครับตอนนี้นะครับผมที่เราได้ดูไปก็2ซีซั่นถูกไหมเดี๋ยวรอดูซีซั่น3ออกมาก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับวงการการสปอยอนิเมะเอาไว้ด้วยแล้วขอทำบางอย่างให้เคลียร์ก่อนด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นการสปอยทั้งซีซั่นเลยแล้วก็เดี๋ยวรอไปอีกซีซั่นหนึ่งเลยถูกไหมแต่ผมจะไม่ได้ทำแบบนี้ทุกเรื่องนะในอนิเมะบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้มาทั้งซีซั่นนะครับผมเพราะว่าในบางเรื่องอ่ะที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นการ์ตูนบู๊เน้นมันเน้นต่อยอย่างเดียวเนี่ยในบางเรื่องอ่ะมันต้องการความเข้าถึงอารมณ์อ่ะและถ้าเราเล่าแบบว่าข้ามเกินไปอ่ะครับผมตัดไปแค่เนื้อหาสำคัญเนี่ยมันจะไม่ได้ถึงอรรถรสครับเพราะว่าอรรถรสของอนิเมะจริงๆอ่ะผมคิดว่าส่วนใหญ่เลยนะไม่ได้อยู่ที่การฟังเนื้อเรื่องนะครับแต่เป็นความรู้สึกตอนนั้นมากกว่าเราอาจจะทำเป็นแบบว่าสมมติมี30ตอนเนี้ยอาจจะทำเป็น3คลิปคลิปละ10ตอน10ตอน10ตอนไปก็อาจจะละเอียดมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้รอดูกันแล้วแต่เรื่องไปก็แล้วกันนะครับผมแต่เราจะพยายามทำสปอยอนิเมะเนี่ยให้ได้อาทิตย์ละ1เรื่องนะครับยังไงก็ฝากตัวเอาไว้ด้วยแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มฟังคลิปกันนะครับขอโปรโมทช่องใหม่กันนิดนึงนะครับผมในตอนนี้ผมมีช่องที่จะเล่าถึงเรื่องผีอยู่นะครับแต่เป็นเรื่องผีที่ว่าไม่ใช่เหมือนเรื่องผีแบบทั่วๆไปนะจะเป็นเรื่องผีแบบต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งบอกไว้เลยว่าก็จะมีตำนานแปลกๆที่มันคล้ายคลึงกับของประเทศไทยอะไรมากมายคนกลัวผีก็ดูได้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นคนที่ชอบเรื่องผีเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมกับ Ghost World ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยและทีนี้นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มฟังสปอยวันพันแมนกันเลยดีกว่านะครับผมวันพันแมนเทพบุตรหมัดเดียวจอดซีซั่นที่1เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่การจู่โจมเมืองของปีศาจร้ายที่มีหน้าตาเหมือนกับพิกโกโรสีม่วงและกล้ามมันตัวใหญ่บึกมากๆนะครับเจ้าปีศาจตัวนี้ได้เข้ามาทำลายเมืองอย่างมากมายเรียกได้ว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็ตกใจกันเป็นยกใหญ่เลยครับผมแต่ก่อนที่เจ้าปีศาจตัวนี้นั้น จะได้จัดการกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ไร้ทางสู้สุดๆไปเลยเนี่ยนะครับมันเอื้อมมือมาแล้วแต่ก่อนที่มันจะได้จัดการเด็กสาวคนนั้นก็หายไปนะครับผมเพราะคนที่มาช่วยเนี่ยกลายเป็นพ่อหนุ่มชุดเหลืองหัวโล้นคนหนึ่งและเขาคนนี้มีนามว่าไซตามะในขณะที่ทั้งเมืองเนี่ยนะครับยังเอาเจ้าพิโกโร่สีม่วงตัวนี้ซึ่งชื่อจริงๆของมันเนี่ยคือวัคซีนแมนนะครับผมไม่อยู่เลยครับทุกคนถูกจัดการได้อย่างราบคาบไปหมดและจะเอาอะไรกับไอ้หนุ่มหัวโล้นคนนี้ล่ะเจ้าพิโกโร่ของเราเนี่ยนะครับก็ได้สาธยายโม้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของมันนะครับผมเบ่งกล้ามออกมาพร้อมกับแยกเขี้ยวออกมางอกกรงเล็บออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ในขณะที่มันโม้อยู่นี่เองนะครับผมไซตามะของเราเนี่ยไม่พูดเยอะนะครับคนจริงไม่ต้องพูดเยอะเข้าไปต่อยตู้หมัดเดียวนะครับผมเจ้าพิโกโร่นี้กลายเป็นผงไปเลยครับแต่พอจัดการเจ้ามันม่วงนี้ได้เนี่ยไซตามะของเรากลับลงไปกองกับพื้นนะครับผมแล้วก็ทำท่าเซ็งมากๆเลยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมไม่เคยเจอใครที่มันไม่ตายในหมัดเดียวเลยนะครับชีวิตมันน่าเบื่อเหลือเกินเจอใครเนี่ยหมัดเดียวก็ร่วงไปหมดเลยครับและนี่ก็คือที่มาของวันพันแมนนั่นเองแต่เรื่องราวนั้นมันมาถึงจุดนี้กันได้ยังไงล่ะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาก็เป็นคนธรรมดาครับผมและเหตุการณ์ของเราก็ย้อนกลับไปเมื่อ3ปีก่อนในขณะที่ไซตามะเนี่ยยังเป็นพ่อหนุ่มหล่ออยู่นะครับแต่พ่อหนุ่มหล่อคนนี้ไม่มีพลังอะไรเลยนะครับผมแล้วก็กำลังจะไปสมัครงานก็ไม่มีงานทำนะครับเป็นแบบว่าคนห่วยๆคนนึงแหละเดินไปเดินมาอยู่นะครับผมก็เดินสวนกับเจ้าปีศาจกุ้งตัวใหญ่แต่เจ้าปีศาจกุ้งเนี่ยนะครับผมไม่ได้ต้องการจะจัดการกับไซตามะนะครับก็เลยปล่อยไปครับผมซึ่งเป้าหมายของปีศาจกุ้งเนี่ยก็คือเด็กที่มีคางเป็นตูดครับและไซตามะเนี่ยก็ดันไปเจอเด็กคนนี้เหมือนกันนะครับผมและด้วยสามัญสำนึกที่มีนะครับเขาก็ไม่อยากปล่อยไอเด็กคางตูดเนี่ยให้ตายนะครับผมเพราะว่าจะถูกปีศาจกุ้งฆ่าก็เลยเข้าไปช่วยแต่อย่าลืมนะครับผมว่าไซตามะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีพลังอะไรเลยครับทำให้เขาเนี่ยนะครับผมต้องต่อสู้กับปีศาจกุ้งอย่างยากลำบากและสุดท้ายเขาก็สามารถจัดการปีศาจกุ้งมาได้ด้วยการดึงตาของมันออกมาจนเลือดสาดออกมาแล้วมันก็ร่วงผลอยลงไปตายนั่นเป็นชัยชนะครั้งแรกของไซตามะครับและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นฮีโร่ของไซตามะและจากนั้นเนี่ยนะครับผมจากวันแรกที่เริ่มต้นผ่านมา3ปีพลังของเขาก็แกร่งขึ้นมากนะครับผมจนกลายเป็นไอหัวโล้นในปัจจุบันนี้โดยในระหว่างที่เขาเนี่ยนะครับผมกำลังไปช้อปปิ้งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ดูไอ้กล้ามกุ้งนึกถึงไอ้ปีศาจกุ้งตัวแรกที่เขาจัดการอยู่นั้นนะครับผมจู่ๆนะครับในเมืองเนี่ยก็ได้ถูกบุกอีกรอบนึงครับผมเรียกได้ว่ามึงจะซวยอะไรขนาดนี้บุกผิดเวลาเหลือเกินครับเพราะว่าปีศาจที่มาบุกในคราวนี้เนี่ยเป็นคนธรรมดานะครับผมที่ได้รับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ให้เขากลายเป็นยอดมนุษย์ยักษ์อารมณ์แบบไททันมาเลยครับกินปุ๊บแม่งตัวใหญ่ปั๊บเลยแล้วก็มาบุกเมืองเนี่ยแหละครับผมแต่ดันซวยมาบุกผิดเวลาครับเจอไซตามะเข้าไปเนี่ยนะครับผมซึ่งในตอนแรกเนี่ยไอ้ยักษ์ก็โอ้โหโชว์พลังมาเวอร์มากๆเลยยิ่งกว่าวัคซีนแมนไอพิโกโลสีม่วงอีกแต่สุดท้ายนะครับผมก็ตูมเดียวนะครับหมัดเดียวเข้าที่หน้าร่วงเลยครับตัวใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับผมใส่เดียวกับไซตามะได้ร่วงไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับผมไซตามะก็กลับบ้านอย่างเซ็งๆครับเพราะว่าสู้กี่ครั้งเนี่ย นอกจากตัวเขาจะหมัดเดียวจอดหมดแล้วนะครับผมยังไม่มีใครทำบาดแผลอะไรให้เขาได้อีกด้วยคงจะเป็นชีวิตที่น่าเบื่อเนาะชนะทุกคนได้ง่ายๆเนี่ยและต่อจากนั้นนะครับผมก็มีปีศาจมากวนใจไซตามะเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็หมัดเดียวจอดเลยครับผมปีศาจที่พอจะสู้กับไซตามะได้เนี่ยก็อยู่แค่ในฝันเท่านั้นแหละครับที่ไซตามะจะได้ฝันเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรสักทีแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับแม้ว่าไซตามะเนี่ยจะเก่งราวฟ้าประทานขนาดนี้เนี่ยนะครับต่อยทุกอย่างร่วงได้ในหมัดเดียวครับแต่เขากลับเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าในวันวันหนึ่งนี่เองเขาเนี่ยนะครับผมพยายามจะตบยุงครับแต่ตบไม่โดนนะครับผมตบให้ตายก็ตบไม่โดนเนี่ยตบทีเดียวก็ตายแล้วแต่มันไม่โดนอ่ะก็ตบอยู่อย่างนั้นแหละตบไปเรื่อยๆแต่ในขณะที่ไซตามะของเรากำลังตบยุงนี่เองครับในเมืองเนี่ยก็เกิดความวุ่นวายกันใหญ่เลยเพราะว่าราชินียุงที่เรียกได้ว่าเซ็กซี่เอาการเหมือนกันนะเข้ามาบุกเมืองเมืองนี้และราชินียุงเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกับจีนอสหุ่นยนต์ไซบอร์กนะครับผมที่เรียกได้ว่าหล่อเท่สุดๆไปเลยครับแต่หล่อเท่อย่างเดียวเนี่ยไม่เก่งก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมถูกราชินียุงเนี่ยอัดแขนขาดมาเลยครับการต่อสู้ระหว่างนางพญายุงเนี่ยกับจีนอสก็ดำเนินไปซึ่งไซตามะเองก็ตบยุงฉีดยุงไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับผมจนเดินมาเจอกับจีนอสเข้าครับซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยราชินียุงก็ปล่อยพลังออกมารวมยุงมหาศาลมาจีนอสก็ยิงพลังกันไปเกิดระเบิดตูมตามไปหมดนะครับผมและกลายเป็นว่าไซตามะเนี่ยก็โดนลูกหลงนะเสื้อผ้าโดนเผาหายไปหมดเลยแต่ราชินียุงก็ยังไม่ตายนะครับผมเธอได้เปลี่ยนร่างเป็นร่าง2นะซึ่งในร่างนี้เนี่ยจีนอสสู้กับเธอไม่ได้แน่ๆนะครับผมเธอโหดกว่าจีนอสมากๆเลยแต่ไซตามะของเรานะครับผมก็กระโดดเข้าไปตบยุงทีเดียวตายไปเลยครับเลือดสาดกระจายโอ้โหตึกนี่เต็มด้วยเลือดทีเดียวตบแปะหายไปเลยครับจีนอสก็เหวอแดกสิครับผมอะไรมึงจะเก่งขนาดนี้เนี่ยชั่วพริบตาเมื่อกี้จีนอสยังเตรียมจะระเบิดตัวเองสู้กับยุงอยู่เลยเจอไซตามะพัวเดียวหายไปเลยครับและความประทับใจนี้นะครับผมก็ทำให้จีนอสเนี่ยอยากจะเป็นศิษย์ของไซตามะนะครับวันต่อมาเนี่ยก็มารออยู่หน้าห้องมาขอเป็นศิษย์เลยไซตามะเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้อยากมีลูกศิษย์นะครับผมแต่มึงตื้อไม่เลิกจริงๆเนี่ยสุดท้ายก็ต้องให้เข้าห้องมาแล้วก็แนะนำตัวอะไรกันไปนะครับซึ่งจีนอสเนี่ยก็บอกว่าเขาอะอยากจะเป็นหุ่นยนต์พิทักษ์ความยุติธรรมแต่ในขณะที่พูดเสร็จนี้เองครับเขาก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนกำลังมาบุกที่นี่ซึ่งก็เป็นปีศาจตั๊กแตนแล้วก็ไซตามะซัดตูมเดียวก็หายเหมือนเดิมครับแต่จีนอสก็ยังบอกว่ามีปีศาจอยู่ข้างนอกอีกก็เรียกได้ว่าจีนอสออกไปนะไซตามะก็ซัดหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีปีศาจโผล่มาอีกจำนวนหนึ่งซึ่งจีนอสก็ได้เข้าสู้ด้วยส่วนไซตามะเนี่ยถูกดึงจมดินไปแต่เขาก็ไม่ได้สะเทือนอะไรหรอกครับผมจีนอสก็สู้ใหญ่เลยครับไซตามะก็เบื่อเหลือเกินเนี่ยไอ้พวกห่วยพวกนี้มันมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอตูมนะครับผมหมัดเดียวก็หายไปอีกครับจนปีศาจตัวอื่นอย่างตัวตุนเนี่ยก็วิ่งหนีจมดินมุดดินหายกันไปเลยแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับถูกไซตามะจัดการต่อได้อย่างง่ายดายทางฝั่งของจีนอสเนี่ยก็เพิ่งจัดการกับปีศาจกอริลลาได้นะครับผมส่วนไซตามะจัดไปหมดแล้วไงเกลี้ยงนะจีนอสนะครับผมมีข้อดีกว่าไซตามะก็คือไซตามะยังไม่ได้ทันได้พูดไงหมัดเดียวจอดไปเลยครับแต่จีนอสยังได้คุยกันหน่อยนะครับจนเขาได้ข้อมูลมานะครับผมว่าไอปีศาจพวกนี้เป็นผลงานการทดลองของนักวิทยาศาสตร์บ้าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจีนัสนะครับและเขาเนี่ยนะครับผมหมกมุ่นเรื่องวิวัฒนาการมากๆซึ่งไอยุงเนี่ยที่เคยสู้ไปโดนตบพัวเดียวหายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัตว์ทดลองของจีนัสเหมือนกัน ไซตามะกับจีนอสนะครับผมก็เลยตามไปที่บ้านแห่งวิวัฒนาการนี้ และในที่แห่งนี้พวกเขาก็ได้เจอกับสัตว์ทดลองเบอร์หนึ่งอย่างคาบุโตะนั่นเอง ตัวของจีนอสเนี่ยถูกจัดการลงได้อย่างง่ายดายครับ แต่พอเจ้าคาบุโตะเนี่ยเจอกับไซตามะก็ถึงกับกลัว ด้วยออร่าความเก่งของไซตามะ และไซตามะนะครับก็ได้เปิดเผยเคล็ดลับความเก่งของเขาให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมว่าเขาไปฝึกอะไรมาตลอด 3 ปีนี้เขาถึงได้เก่ง โดยการฝึกของเขานะครับผมประกอบไปด้วยการวิดพื้น 100 ทีซิทอัพ 100 ที squat อีก100ที แล้วก็วิ่งอีก 10 กิโลทุกวันเป็นเวลา 3 ปีจนเขาเทพขนาดนี้ แต่รู้ตัวอีกทีเนี่ยผมก็หายไปหมดหัวกลายเป็นไอ้โล้นไปแล้วครับ ทุกคนฟังดังนั้นเนี่ยก็เหวอแดกสิครับผมมึงฝึกอะไรของมึงเก่งขนาดนี้ด้วยการแค่ทำแค่นี้เนี่ยคาบูโตะนะครับผมก็เลยแปลงร่างเป็นร่าง2นะครับเหมือนเปิดบังไคนะครับเข้ามาจัดการกับไซตามะแถมยังโม้อีกว่าสู้ได้เรื่อยๆเนี่ยไม่แพ้หรอกสู้ได้ถึงเสาร์หน้าเลยแต่ไซตามะก็นึกได้ว่าเสาร์หน้าในวันสำคัญ มันคือวันที่เขาต้องไปซื้อของที่ตลาดแถมมีของลดราคาอีกไซตามะก็เลยจัดให้นะครับผมหมัดเดียวหายไปเลยนะครับผมคาบูโตะที่ว่าแน่ๆเนี่ยเปิดบังไคร่างอาชูร่ามาแล้วตูมเดียวเละเป็นโจ๊กหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็ได้กลับสู่สภาวะปกตินะครับแต่ยังไม่วายเจอปัญหาต่ออีกนะครับผมเพราะว่าดันมีคนมาประท้วงนะครับผมเกลียดพวกคนรวยเหลือเกินเนี่ยและคนที่มาประท้วงเนี่ยดันเป็นแก๊งคนหัวโล้นครับไซตามะเห็นดังนั้นเนี่ยโอ้โหหัวโล้นเหมือนกูเลยเดี๋ยวกูถูกเหมารวมไปด้วย มีการประกาศให้ระวังคนหัวโล้นเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วไซตามะนะครับผมก็เลยต้องออกไปจัดการไอ้แก๊งโล้นเนี่ยแหละครับเหตุการณ์ตัดมาที่แก๊งโล้นนะครับผมแก๊งโล้นเนี่ยนะครับผมมีเป้าหมายในการจะทำลายตึกของคนรวย ซึ่งคนรวยเองเนี่ยนะครับก็ได้จ้างนินจาที่ชื่อว่าโซนิกมา เอามาจัดการกับไอ้พวกนี้เนี่ยแหละ โดยนินจาคนนี้นะครับผมเป็นนินจาที่ชื่อโซนิกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขาเร็วมากๆยังไงล่ะครับมองไม่ทันเลยปุ๊บปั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 ๊บโอ้โหเร็วมากพุ่งเคลื่อนที่ได้แบบเร็วสุดๆเลยครับผมแล้วโซนิกเนี่ยก็ออกไปจัดการพวกแก๊งโลนนะครับจัดการได้หมดเลยนะครับผมเหลือหัวหน้าแก๊งคนหนึ่งโดยการที่หัวหน้าแก๊งรอดมาได้เนี่ยก็เพราะว่าปาไอ้มีดนินจาไปปักหัวเนี่ยแต่ดันกระโหลกหนาครับก็เลยไม่เป็นไรวิ่งหนีออกมา แต่พอวิ่งหนีออกมาเนี่ยดันดวงซวยกว่าเดิมครับเจอไซตามะนั่นเองซึ่งไซตามะเนี่ยก็บอกไปเลยว่าเขาเนี่ยจะออกมาจัดการพวกแกนั่นแหละแล้วก็จัดให้นะครับผมสะกิดไปเบาๆครับชุดเกราะแตกกระจายหมด จนหัวหน้าเนี่ยกลัวสุดๆนะครับผมก็เลยขอโอกาสกลับตัวเป็นคนดี แล้วก็วิ่งหนีไปไซตามะก็ไม่ได้คิดจะตามไปจัดการอะไรหรอกนะครับผมแต่ในระหว่างนั้นเองโซนิกนะครับก็ได้ตามมาเจอ แล้วก็เจอไซตามะแทนเนี่ยแหละครับเห็นหัวโล้นเหมือนกัน ก็เลยเข้าใจว่าไซตามะเนี่ยต้องเป็นแก๊งโล้นแน่ๆเลย ซึ่งชื่อแก๊งจริงๆมันเนี่ยมีชื่อว่า Hammerhead ครับโซนิกนะครับผมก็เลยเข้าจัดการไซตามะด้วยความเร็วของโซนิกเองเนี่ยโชว์พลังให้ดูเร็วฟับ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 มากๆเลย แต่มันก็ไม่ได้เร็วอะไรเลยนะครับในสายตาของไซตามะเนี่ยมองทันสบายๆและไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับผมก็ไม่ทันไซตามะอยู่ดีสุดท้ายก็โดนสะกิดไข่ไปครั้งหนึ่งเลยต้องหนีไปแล้วก็ฝากความแค้นเอาไว้ และหลังจากนั้นไซตามะก็กลับมาคุยกับจีนอสที่บ้านต่อนะครับซึ่งไซตามะเนี่ยก็เริ่มที่จะรู้เรื่องได้แล้วล่ะว่าเขาเนี่ยต้องแก้ไขอะไร ทำให้เขาเนี่ยจะกลายเป็นฮีโร่ผู้โด่งดังได้เพราะว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเขาก็จัดการปีศาจไปมากมายนะแต่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยนะครับผมหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือมันเร็วเกินไปยังไงล่ะครับไซตามะตูมเดียวหายไปเลยครับแต่ประเด็นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับผมเพราะว่าอย่างวันนี้เองเนี่ยเจอกับโซนิกไซตามะก็พยายามจะอธิบายแล้วว่าเขาเป็นฮีโร่แต่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยจีนอสก็เลยบอกว่าแล้วไซตามะท่านอาจารย์ท่านลงทะเบียนหรือยังล่ะมันต้องไปลงทะเบียนฮีโร่ด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากเป็นฮีโร่จู่ๆเนี่ยจะเป็นก็เป็นกันได้เลยและข่าวดีก็คือจีนอสก็ยังไม่ได้สมัครเหมือนกันนะครับผมก็เลยไปสมัครกันทั้งคู่เนี่ยแหละครับในวันต่อมาจากนั้นก็มีการทดสอบร่างกายทำข้อสอบอะไรพวกนี้นะครับผมไซตามะเนี่ยก็ทดสอบได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทำทุกอย่างเกินแต้มหมดสถิติทางกายภาพเนี่ยเต็มครับแต่ไซตามะทำข้อเขียนไม่ได้นะครับผมผลสรุปออกมาแล้วสอบมาเนี่ยจีนอสได้ rank S ครับส่วนไซตามะกลับได้แค่ rank C เท่านั้นจีนอสนี่ก็ของขึ้นเลยนะครับผมจะไปเคลียร์ให้แต่ไซตามะก็แบบว่าคนชิวๆอ่ะไม่เป็นไรหรอกและต่อจากนั้นในตอนที่เดินทางกลับบ้านนี้เองครับก็ได้มีฮีโร่ rank A นะครับผมเข้ามาจะจัดการกับไซตามะบอกว่าเฮ้ยมาทดสอบอะไรอย่างนี้หน่อยแต่จริงๆแล้วก็คือกลัวไซตามะจะก้าวข้ามตัวเองไปได้นั่นแหละเพราะว่าแต้มไซตามะเนี่ยมันทำลายทุกสถิติเลยก็แบบมาเนี่ยทดสอบให้แค่ตูมเดียวนะครับผมไซตามะก็ซัดไปเบาๆทีหนึ่งร่วงไปเลยครับต่อจากนั้นเนี่ยในวันต่อมาไซตามะเนี่ยนะครับผมก็ได้มาเจอกับจีนอสจีนอสอยากทดสอบพลังนะครับผมโชว์พลังมาเต็มที่เลยแต่ก็ทำอะไรไซตามะไม่ได้ครับจีนอสเนี่ยก็โมโหที่ไซตามะไม่เอาจริงสักทีครับผมจนไซตามะเนี่ยโชว์ต่อยให้ดูนะครับผมต่อยทีหนึ่งแล้วก็ยั้งหมัดเอาไว้ที่หน้าเนี่ยแต่พอหันหลังไปดูเนี่ยจีนอสก็เหวอไปเลยแล้วก็เข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมไซตามะถึงไม่เอาจริงเพราะว่าพลังเนี่ยมันเวอร์วังสุดๆนะครับผมหันไปดูเนี่ยโอ้โหพลังแผ่นดินผืนดินเนี่ยหายไปหมดเลยครับหมัดอะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้และต่อจากนั้นนะครับผมก็เลยกลับมาครับอยู่ที่ห้องไปอะไรอย่างนี้เนี่ยจีนอสก็มาอยู่ด้วยแล้วปรากฏว่าจีนอสก็เห็นว่าไซตามะเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะครับผมวันๆเอาแต่ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปจีนอสก็เลยบอกว่าถ้าฮีโร่ rank C เนี่ยไม่มีผลงานนะครับผมก็จะถูกตัดออกทำให้ไซตามะเนี่ยต้องกระตือรือร้นออกไปสร้างผลงานแต่ไอเวลาที่อยากจะเจอคนชั่วเนี่ยดันไม่เจอเลยนะครับผมดันไปเจอกับโซนิกแทนโซนิกเนี่ยก็อยากจะแก้แค้นนะครับผมแต่ไซตามะไม่สนใจอะกูจะหาผู้ร้ายมึงไม่ใช่ผู้ร้ายซะหน่อยแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมฮีโร่อีกคนนึงก็ปรากฏตัวออกมาครับชื่อว่าแทงท็อปไทเกอร์เนี่ยก็มาบอกไซตามะนะครับผมว่าแกเป็นคนน่าสงสัยนะโซนิกเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็ได้โอกาสนะครับผมจัดการเจ้าแทงท็อปไทเกอร์นี่เลยตัวเองจะได้เป็นคนร้ายไงครับผมจะได้มีโอกาสให้ไซตามะเนี่ยมาต่อสู้ด้วยได้ออกไปป่วนเมืองใหญ่เลยครับไซตามะก็เลยออกมาเคกโป๊กเดียวนะครับผมชนะไปเลยครับโซนิกก็สลบลงไปแต่ไม่ถึงกับตายนะครับผมเคกเบาๆครับสั่งสอนเฉยๆต่อจากนั้นนะครับผมทางสมาคมฮีโร่เนี่ยก็ได้ส่งฮีโร่2คนมาตรวจสอบเมือง C นะครับผมก็คือเมืองที่ตัวของไซตามะอยู่เนี่ยโดย C นะครับผมมันคือ Z นะครับไม่ได้ C แบบ C cat นะมันคือ Z C บ้าแต่อ่านว่า C ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเรียกมันว่าเมือง C ก็แล้วกันนะครับผมโดยสาเหตุที่ส่งมาตรวจสอบก็เพราะว่าเจ้าเมืองนี้มันสงบสุขผิดปกติเลยนะครับผมไม่มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นสักเท่าไหร่เลยครับซึ่งความจริงแล้วก็คือไซตามะเนี่ยมันจัดการเรื่องร้ายๆไปหมดเลยครับฮีโร่คลาส A 2คนเนี่ยนะครับผมก็สำรวจเมืองไปเรื่อยจนกระทั่งไปเจอกับปีศาจสาหร่ายครับผม แต่กลายเป็นว่าปีศาจสาหร่ายเนี่ยเสือกเก่งครับผมจัดการไอ้2คนนี้เรียบเลย แต่ต่อจากนั้นเนี่ยไซตามะก็เดินมาแล้วก็ตูมเดียวหายนะครับผมกลายเป็นว่าได้สาหร่ายกลับมากินที่บ้านเพิ่มอีก โอ้โหเอาปีศาจมากินกันเลยทีเดียว และต่อจากนั้นนะครับผมก็ได้มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นต่ออีก เพราะว่าฮีโร่ rank S อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าซิลเวอร์แฟงเนี่ยนะครับผมเขี้ยวเงินเนี่ยได้มาบอกกับตัวของจีนอสว่ามีภัยพิบัตินะครับผมกำลังจะเกิดขึ้นที่เมือง Z หรือเมือง C ของเราเนี่ยแหละครับโดยมันจะมีอุกกาบาตตกลงมาที่เมืองเมืองนี้ และภัยพิบัติขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องเป็นฝีมือของคลาส S แล้วแหละครับผมคลาส S ก็มากัน 3 คนนะครับประกอบไปด้วย Silver Fang Metal Knight แล้วก็ตัวของ G n o s เนี่ยแหละแต่ 3 คนนี้ก็ทำอะไรอุกกาบาตไม่ได้เลยนะครับผมสุดท้ายไซตามะก็ออกโรงต่อยอุกกาบาตตูมเดียว แตกละเอียดหายไปเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าช่วยโลกได้ ทุกคนก็งงในความเก่งของไซตามะเลย และความดีความชอบในครั้งนี้นะครับผมก็ได้ทำให้ไซตามะได้เลื่อนลำดับแล้วนะครับจากคลาส C อันดับที่ 342 เป็นคลาส C อันดับที่ 5 เลื่อนไปตั้ง 300 กว่าอันดับเนี่ยจริงๆแล้วมึงควรจะเป็น S อันดับ 1 เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมโหดขนาดนี้เนี่ยคลาส S 3 คนยังทำอะไรไม่ได้อะไซตามะตูมเดียวหายเลื่อนอันดับมาเป็นอันดับ 5 ของคลาส C แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไซตามะก็ดีใจสุดๆแล้วแหละครับผมได้เลื่อนขั้นมาแต่จีนอสก็ยังไม่พอใจนะระดับนี้เนี่ยมันต้องคลาส A ไม่ก็คลาส S ไปแล้วเพราะว่ามันเป็นภัยพิบัติระดับแบบร้ายแรงมากๆซึ่งไซตามะก็งงว่าอะไรวะภัยพิบัติมีอะไรด้วยจริงๆนะครับผมสมาคมฮีโร่เนี่ยจะมีการแบ่งคลาสภัยพิบัติออกมาว่าเป็นระดับนี้นะระดับนี้นะระดับนี้นะยิ่งระดับเยอะก็ยิ่งต้องใช้ฮีโร่เนี่ยคลาสเยอะเข้าไปนะครับเริ่มกันที่ระดับหมาป่าระดับเสือระดับปีศาจระดับมังกรแล้วก็ระดับพระเจ้าครับโดยวีรกรรมอุกกาบาตเนี่ยก็เป็นถึงระดับมังกรเลยนะครับผมรอง top เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแบบว่าสุดแล้วอ่ะมันต้องระดับ S แล้วถูกไหมและหลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องของภัยพิบัตินะครับไซตามะก็ได้ออกมานอกห้องและดันไปเจอกับแทงท็อปไทเกอร์ที่ในคราวนี้เนี่ยพาพี่ชายเขามาด้วยมาหาเรื่องไซตามะแล้วก็โบยไซตามะนะครับผมว่าการที่เมืองเสียหายจากเศษอุกกาบาตเนี่ยเป็นเพราะไซตามะล้วนๆเลยอีห่ากูช่วยคนทั้งเมืองเอาไว้นะไม่งั้นมึงตายกันหมดแล้วและจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาเตรียมที่จะจัดการกับไซตามะนะครับแต่ถูกไซตามะจัดการไปก่อนซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจีนอสก็ได้มาพาไซตามะกลับห้องไปเพราะว่าไซตามะเนี่ยก็ได้หลุดอารมณ์โมโหมาเหมือนกันนะครับผมแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ได้ถูกจับตาดูโดยซิลเวอร์แฟงฮีโร่คลาส S ระดับ 3 อยู่นั่นเองครับเขารู้ความจริงว่าจริงๆเนี่ยไซตามะเนี่ยเป็นคนช่วยเมืองเอาไว้และหลังจากนั้นก็ได้กลับบ้านมาครับแต่ต่อจากนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์วุ่นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหัวเมืองเจเนี่ยได้ถูกอสูรใต้ทะเลนะครับผมยกคนขึ้นมาบุกไซตามะเองเนี่ยเมื่อไม่มีผลงานมาจะเป็นอาทิตย์แล้วก็เลยต้องหาผลงานหน่อยนะครับผมก็เลยเอ้ยต้องรีบวิ่งไปที่เมืองนั้นแล้วเหตุการณ์นะครับผมตัดกลับไปที่เมืองเจบ้างนะครับดูเหมือนว่าฮีโร่เนี่ยนะครับผมจะสู้แก๊งกองทัพจากท้องทะเลไม่ได้เลยครับแม้ว่าฮีโร่ระดับคลาส A เนี่ยนะครับผมจะจัดการ monster ได้จำนวนมากแต่ก็ได้พ่ายแพ้แห่งราชาแห่งท้องทะเลที่เป็นภัยพิบัติระดับเสือไปเลยนะครับผมจัดการกันแบบว่าฮีโร่เก่งแค่ไหนเนี่ยถูกตบหายไปหมดเลยจนกระทั่งฮีโร่ระดับ S นะครับผมอย่างพูริพูริพริสเนอร์เนี่ยนะครับผมก็ต้องเข้ามาสู้กับราชาแห่งท้องทะเล พร้อมกับโซนิกที่ได้แหกคุกมาด้วยกันนะครับผมแต่กลายเป็นว่าพอมาถึงเนี่ยนะครับฮีโร่ระดับ S เนี่ยเบ่งกล้ามมาเสื้อขาดนะครับผมโชว์พลังกล้ามอันใหญ่หลวงนี้นะครับแต่ก็ยังเก่งไม่พอที่จะจัดการราชาแห่งท้องทะเลได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยภัยพิบัติครั้งนี้นะครับผมแค่เสือเนี่ยมันน้อยไปแล้วพอเจอราชาแห่งท้องทะเลนะครับผมภัยพิบัติครั้งนี้เนี่ยถือได้เป็นระดับปีศาจเลยครับคือเรียกได้ว่าร้ายแรงสุดๆและพอคลาส S ถูกจัดการลงได้ครับโซนิกก็ได้เข้าไปต่อสู้ต่อนะครับผมแต่โซนิกเนี่ยก็สู้ไม่ได้ครับสุดท้ายก็ต้องหนีออกมาแล้วก็ฝากความแค้นเอาไว้นะครับผมเหมือนที่เคยทำกับไซตามะเอาไว้นั่นเองต่อจากนั้นนะครับก็มีฮีโร่คลาส A อะไรพวกนี้ที่คอยดูแลชาวบ้านอยู่เข้ามาต่อสู้กับราชาแห่งท้องทะเลนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลนั่นเองต่อจากนั้นจีนอสก็ได้มาถึงครับคลาส S คนที่2มาแล้วและถ้าอยากรู้ว่าไซตามะไปไหนนะครับผมหลงทางอยู่นั่นเองโดยเขาก็ได้เจอกับฮีโร่ไร้ใบขับขี่นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นตัวประกอบของเรื่องเรื่องนี้มาพาเขานั่งซ้อนจักรยานไปด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับผมฮีโร่คนนี้เนี่ยก็รีบไปทำให้ไซตามะเนี่ยเหลือคนเดียวนะครับแล้วก็หยิบมือถือของไอฮีโร่คนนี้ที่ทำตกไว้ขึ้นมาคุยแล้วก็ได้หนทางแล้วเพราะว่าสมาคมฮีโร่ได้บอกทางให้กับเขานะครับผมว่าจะไปเจอกับราชาแห่งท้องทะเลได้ทางไหนแต่ก่อนที่ไซตามะจะไปถึงครับก็ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างจีนอสกับราชาแห่งท้องทะเลอยู่จีนอสนะครับผมบอกไว้เลยว่าเปิดตัวมาอย่างเท่ครับยิงพลังตูมตามตูมตามเป็นแบบว่าโคตรหุ่นยนต์ไซบอร์กแต่สุดท้ายนะครับก็ได้พลาดท่าให้กับราชาแห่งท้องทะเลเพราะว่าราชาแห่งท้องทะเลเนี่ยเล่นสกปรกนะครับผมจะไปโจมตีเจ้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีอยู่จีนอสผู้เป็นคนดีและรักความยุติธรรมก็เลยต้องไปรับการโจมตีนั้นเอาไว้ครับและต่อจากนั้นเองราชาแห่งท้องทะเลเนี่ยก็เตรียมที่จะพุ่งเข้ามาจัดการกับจีนอสแต่ได้ถูกฮีโร่ไร้ใบขับขี่ตัวประกอบของเราเนี่ยเข้ามาหยุดเอาไว้ด้วยการปาจักรยานใส่แต่นั่นแหละครับผมตัวระดับประกอบอย่างเงี้ยตัวโคตรแห่งโคตรประกอบอะครับจะไปสู้อะไรกับราชาแห่งท้องทะเลได้ก็ถูกจัดการไปตามระเบียบนะครับแต่ก็เป็นการช่วยยื้อเวลาได้นะครับผมแม้ว่าจะถูกซอฟจะแบบโอ้โหเลือดตกยางออกใกล้จะตายหายแล้วเนี่ยก็ยื้อเวลาให้ไซตามะได้มาถึงที่นี่ได้ทันเวลาพอดีแต่พอผู้คนได้เห็นเนี่ยก็งงไม่รู้จักไซตามะมาก่อนครับราชาแห่งท้องทะเลที่กลายเป็นร่างเดอะฮักร่างบันไคตัวใหญ่เนี่ยก็เข้ามาหาไซตามะนะครับผมตัวยักษ์มากๆดูน่าเกรงขามมากๆเลยและเจ้าเจ้าแห่งทะเลนะครับก็ไม่รออีกต่อไปแล้วเปิดก่อนโดยการซัดหัวไปทีนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรเลยครับผมเป็นรอยเบาๆรอยข่วนๆเหมือนโทรศัพท์เป็นรอยแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ขี้โม้แล้วก็เตรียมตัวที่จะใช้พลังทั้งหมดจัดการกับไซตามะแต่ถูกต่อยตูมเดียวนะครับผมไซตามะสวนกลับมาตายห่าไปตามระเบียบครับผู้คนเนี่ยก็ดีใจกันยกใหญ่เลยนะครับผมแต่ว่าก็มีคนเนี่ยปากหมาคนหนึ่งพูดขึ้นมาหรือว่าเฮ้ยปีศาจตัวนี้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นวะแต่ฮีโร่ที่มาเนี่ยมันห่วยเกินไปไซตามะเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยอยากจะช่วยทุกคนและกอบกู้ชื่อเสียงของฮีโร่เอาไว้โดยที่เขาเนี่ยนะครับเป็นฮีโร่ตัวจริงของจริงเลยนะครับผมแบบว่าไม่ได้แบบสนชื่อเสียงของตัวเองเลยเขาได้บอกเอาไว้ว่าผลงานของฮีโร่ทุกคนที่สู้มาแล้วเนี่ยได้ทำให้ปีศาจตัวนั้นอ่อนแรงมากๆแล้วนะครับเหมือนคนที่ถูกยำมาก่อนแล้วเนี่ยคือแบบฮีโร่ตัวจริงไซตามะแค่มา last shot เท่านั้นและหลังจากนั้นนะครับในที่สุดไซตามะของเราก็ได้เลื่อนขั้นแล้วนะครับผมเป็นคลาส B แล้วครับอยู่ที่อันดับ101ครับผมโอ้โหหนทางอีกยาวไกลครับแต่เรียกได้ว่าอย่างน้อยก็จาก C เนี่ยเปลี่ยนเป็น B แล้ว แล้วก็มีคนเริ่มรู้จักไซตามะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วจากนั้นเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของทัตสึมากิฮีโร่คลาส S อันดับ2นะครับผมน่าจะเป็นนางเอกของเรื่องเลยแหละครับเธอคนนี้ทั้งสวยและน่ารักและมีพลังจิตที่เรียกได้ว่าโหดสุดๆนะครับผมหากเรานึกถึงภาพพลังจิตควบคุมสิ่งของได้เนี่ยเราก็คงจะนึกว่าแบบอ๋อควบคุมเหล็กมาชนศัตรูตายหรือเปล่านะครับแต่ไม่เลยครับเธอดึงอุกกาบาตจากนอกโลกลงมาจัดการปีศาจเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดไปนะอันนี้แค่ฉากโชว์พลังเฉยๆจากนั้นก็ตัดมาที่ฝั่งของซิลเวอร์แฟงนะครับผมหรือว่าตาลุงอันดับ 3 ของเราเนี่ยนะครับก็ได้เชิญไซตามะมาที่โรงฝึกของเขาครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ชวนไซตามะไปประชุมกับฮีโร่คลาส S ด้วยและคราวนี้เลยครับก็จะเป็นการเปิดเผยหน้าตาของฮีโร่คลาส S แต่ละคนเริ่มกันด้วยนะครับผมภูริภูริครับตัวที่สู้กับเจ้าทะเลนั่นแหละเป็นคลาส S อันดับ 17 นะครับผมแล้วจากนั้นก็เป็นจีนอสอันดับ 16 ครับจากนั้นนะครับผม 15 ก็คือเจ้ากระบองเหล็กครับและ 14 นะครับผมก็คือแทงท็อปมาสเตอร์13 แฟด12 เป็นเจ้าหมาเฉยๆนะครับผมคนใส่ชุดหมาเฝ้าบ้านคือแบบว่ามึงเป็นได้ยังไงวะ 11 นะครับผมซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายครับชื่อยาวสุดๆไปเลยนะครับผมเป็นเหมือนว่าคนผิวสีที่กล้ามโตสุดๆไปเลยครับจากนั้นนะครับผมอันดับ 10 คือพิกกอดราชาหมูนั่นเองครับเป็นชายอ้วนที่กินทุกอย่างเข้าไปได้ 9 นะครับผม Drive Knight นะครับผมหรือว่าอัศวินจักรกลต่อจากนั้นอันดับ 8 เป็น Zombie Man 7 คือ King ชายที่ได้รับฉายาว่าเก่งที่สุดในปัตตภีนะครับแล้วก็เป็น 6 เป็น Metal Knight ครับ 5 ชาย Emperor จักรพรรดิเด็ก 4 Atomic Samurai 3 Silver Fang 2 ทัตสึมากิและ 1 Blast นะครับผมโดย Blast เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าไม่ปรากฏตัวออกมาและการประชุมฮีโร่คลาส S ครั้งนี้นะครับผมเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีคุณยายนะครับทำนายเอาไว้ว่าโลกเนี่ยจะเจอกับภัยพิบัติที่ไม่เคยเจอมาก่อนแต่พูดเสร็จปุ๊บนะครับการจู่โจมก็ได้มาถึงนะครับแต่กลายเป็นแก๊งนกโง่ๆที่ถูกจัดการไปอย่างแบบชั่วพริบตาเลยคือมาตัวประกอบนะครับผมแต่จัดการไอ้นกเสร็จเนี่ยนะครับกลายเป็นว่ามียานอวกาศขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นมาเหนือน่านฟ้านะครับและนี่นะครับผมคือคำทำนายที่อียายพูดถึงเหล่าคลาส S เนี่ยนะครับผมก็เตรียมตัวออกไปเลยไซตามะก็รีบวิ่งแจ้นเข้าไปในยานเลยครับเพราะว่าเป้าหมายของไซตามะเนี่ยอย่างที่เราได้บอกกันเขาเบื่อการต่อสู้มาตลอดเขาต้องการจะหาคู่ต่อสู้ที่มันทัดเทียมกับเขาเก่งพอที่จะสู้ให้มันสนุกได้อะความสนุกในการต่อสู้มันต้องมีซะหน่อยแล้วล่ะก็เลยพุ่งเข้าไปก่อนใครเลยครับทางฝั่งของฮีโร่คลาส S นะครับผมก็ได้ต่อสู้ภาคพื้นดินกับกองกำลังเอเลี่ยนที่ถูกส่งมาส่วนไซตามะเนี่ยก็วิ่งแจ้นข้างในไปทั่วเลยนะครับผมเจอเอเลี่ยนมากมายแต่ทุกตัวก็ถูกตบหายกันหมดจนเอเลี่ยนนะครับผมต้องประกาศบอกทางออกให้กับไซตามะแต่ไซตามะเนี่ยไม่ยอมออกนะครับจนกลายไปเจอกับเอเลี่ยนตัวเก่งตัวหนึ่งเข้าแต่สุดท้ายนะครับผมก็ถูกจัดการได้อย่างง่ายดายโดยเอเลี่ยนตัวเก่งนี้นะครับมีพลังในการควบคุมแรงโน้มถ่วงเลยนะแต่ก็ทำอะไรไซตามะไม่ได้อยู่ดีครับไซตามะก็เลยลองโยนหินใส่หัวมันแตกตุ้มตายไปเลยครับจนสุดท้ายเนี่ยไซตามะก็ได้เผชิญหน้าเข้ามาเจอกับราชาของยานลำนี้ที่มีชื่อว่าโบลอสนะครับให้คิดภาพก็อารมณ์เหมือนธานอสนั่นแหละคือแบบว่าเป็นโคตรโหดแห่งจักรวาลนี้และโบลอสเนี่ยก็มีเป้าหมายเดียวกับไซตามะก็คือการตามหาคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยากจะเจอคนที่เก่งเหลือเกินเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปและโบลอสเนี่ยก็ได้รับคำทำนายมาว่าเขาเนี่ยจะเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับเขาที่โลกแห่งนี้แหละเขาก็เลยมาที่โลกแล้วก็ได้เจอกับไซตามะนะครับทั้งสองคนก็สู้กันเลยนะครับผมโบลอสมัวแต่โมนะครับไซตามะเข้าไปต่อยก่อนเลยแต่ คราวนี้แปลกกว่าคราวอื่นเพราะว่าหมัดเดียวไม่ตายนะครับผมกลายเป็นว่าแค่เกราะแตกเฉยๆโบลอสก็ดีใจสิครับเจอคนที่ต่อยหนักขนาดนี้เนี่ยก็เลยได้ซัดกันนะครับผมอย่างเมามันเลยครับซึ่งบอกไว้เลยว่าฉากนี้อยากให้ทุกคนไปดูเองกันจริงๆมันมันมากนะครับผมโบลอสเนี่ยก็ถูกต่อยเละแล้วเละอีกครับแต่โบลอสก็กลับคืนสภาพมาได้แล้วเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาอัปเกรดร่างมาเหมือนกันนะครับไซตามะก็ตู้ตุ้มตุ้มต่อยกันเป็นร้อยๆหมัดนะครับผมแต่ก็ยังเอาชนะโบลอสไม่ได้สักทีเหมือนกันจนโบลอสเนี่ยได้โชว์ท่าเทพออกมาครับตุ้มนะครับผมซัดไซตามะกระเด็นออกนอกโลกเกือบตายนะครับนี่เป็นช็อตที่ไซตามะใกล้ตายที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับในทุกๆภาคเนี่ยช็อตนี้ใกล้ตายที่สุดแล้วเพราะหากโบลอสนะครับผมต่อยผิดวิธีอีกหน่อยนึงนะครับไซตามะกระเด็นหลุดดวงจันทร์ไปเนี่ยอันนั้นจบเลยนะครับเพราะว่าไซตามะเนี่ยแม้ว่าจะมีพลังไร้เทียมทานครับถูกต่อยกระเด็นไปดวงจันทร์ก็กลับมาที่โลกได้อย่างง่ายดายกระโดดตุ้มเดียวกลับมาถึงเลยแต่ไซตามะก็ยังต้องกั้นหายใจนะครับถ้าหากว่าถูกต่อยกระเด็นนอกโลกกลับไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยไซตามะก็จบเห่เหมือนกันแต่โชคดีที่กลับมาได้นะครับผมกระโดดจากดวงจันทร์ตุ้มกลับมานะครับผมมาสู้กันต่อครับโดยในตอนที่ไซตามะกลับมาเนี่ยก็เกิดแรงสั่นสะเทือนใหญ่ทุกคนก็คิดว่าโอ้ยมันต้องเป็นพลังของทัตสึมากิฮีโร่คลาสเซตอันดับ2แน่นอนจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ต่อครับทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างเมามันครับจนตัวของโบลอสเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับผมลำแสงระเบิดดาวคิดง่ายๆเหมือนพลังของฟรีเซอร์ตอนระเบิดดาวนั่นแหละครับแต่ไซตามะนะครับผมก็แบบว่าโอ้โหต่อยหมัดธรรมดาชิวๆเนี่ยมึงไม่เป็นไรเลยกลายเป็นว่าที่ต่อยมาทั้งหมดเนี่ยต่อยเล่นๆนะครับเหมือนแกว่งแขนเฉยๆคราวนี้แหละจะลองเอาจริงบ้างแล้วเดี๋ยวลองหมัดจริงสักหมัดละกันจากนั้นนะครับผมก็ง้างมาตุ้มนะครับผมหมัดจริงหมัดเดียวนะครับกลายเป็นว่าโบลอสที่บอกว่าต่อสู้กันสูสีมาเนี่ยเละเป็นโจ๊กนะครับผมหมัดหนึ่งนี่คือโลกแทบแตกนะครับโบลอสนี่เหลือแต่ซากเลยแต่ก็ยังพอมีพลังชีวิตเหลืออยู่นะก็ได้บอกว่าโอ้ยอีคำทำนายนั่นมันขี้โม้บอกว่ากูจะเจอคนที่คู่ควรแต่ไม่เลยนะครับผมไซตามะเนี่ยมันเก่งเกินไปนะครับมันแบบว่ายังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำไซตามะนั้นยังไม่ได้ปล่อยพลังของเขาออกมาเลยที่ต่อสู้มาเนี่ยแค่เล่นๆเฉยๆครับโบลอสนั้นผิดหวังเป็นอย่างมากที่เขาเจอคนที่เก่งเกินไปครับแต่แน่นอนล่ะอย่างน้อยก็ยังเจอคนที่เก่งแล้ววะแล้วเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนที่จะหมดลมหายใจนะครับผมว่าแกนะมันเก่งเกินไป แล้วก็ตายไปนะครับผมซึ่งไซตามะเนี่ยก็ได้กล่าวชมเชยโบลอสกลับไปเหมือนกันนะว่าโบลอสเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งที่สุดตั้งแต่เขาเคยต่อสู้มาด้วยเหมือนกันก็เรียกได้ว่าโบลอสมึงอะควรดีใจแล้วครับที่ได้คำชมจากไซตามะแล้วจากนั้นนะครับผมไซตามะก็ได้ทำลายยานและเดินออกมาทุกคนเนี่ยก็งงกันใหญ่เลยนะครับผมว่าหุยมึงมาทำอะไรเนี่ยฮีโร่คลาสบีทัตสึมากินะก็พยายามจะเข้ามาหาไซตามะแต่จีนอสนะครับผมก็ได้เข้ามาหาไซตามะและพาตัวไซตามะกลับบ้านไปทำให้ทัตสึมากิเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากและบ่นไม่หยุดออกมาเลยครับตัวของไซตามะเนี่ยก็บอกว่าจีนอสจัดการให้หน่อยสิจีนอสก็ซ่าดันไปท้าสู้นะครับผมมึงอันดับ16เจออันดับ2ถูกอัดกระเด็นหายไปเลยนะครับแต่ตัวของตาลุงซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้นะครับผมแล้วตัวของทัตสึมากิเนี่ยก็เลยบินหนีไปนะครับจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกตินะครับผมเมืองได้กลับสู่สภาวะสงบสุขอีกครั้งหนึ่งได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมแต่พอวันต่อมาเท่านั้นเลยครับผมเมืองก็ได้ถูกบุกมาอีกครั้งโดยสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าพูตอนนะครับผม แต่แน่นอนแหละครับไซตามะก็โผล่มาอย่างเท่ต่อยทีเดียวหัวระเบิดเลือดสาดออกมาเลยและไซตามะซีซั่น1ก็จบลงเท่านี้นะครับผมเรียกได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยจากฮีโร่ที่ไม่มีใครรู้จักก็กลายเป็นระดับ B แล้ววะเอาใจช่วยไซตามะของเรากันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวซีซั่น2จะเป็นยังไงรอดูกันได้ในอาทิตย์หน้านะครับหวังว่าทุกคนนะครับผมจะชอบการบรรยายของเราในครั้งนี้ซึ่งการออกเสียงบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับในอนิเมะเป๊ะๆนะเพราะผมอะเริ่มจากการอ่านมังงะของไซตามะมาตั้งนานแล้วนะครับผมก็เลยรู้เรื่องอยู่แล้วพอมาทำ spoil เนี่ยก็เลยบางคำเนี่ยอาจจะติดเป็นคำพูดหรือว่าชื่อตัวละครที่มาจากตัวของมังงะซะมากกว่านะครับผมอย่างเจนอสจีนอสเนี่ยนะครับบางคนก็เรียกเจนอสบางคนก็เรียกจีนอสอันเนี้ยผมอ่านมาในเวอร์ชันแรกที่ผมอ่านมาเรียกจีนอสผมก็เลยติดจีนอสมานะครับยังไงก็ขออภัยนะตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยถ้าหากใครแบบไม่พอใจในจุดนี้ก็ขออภัยเอาไว้นะครับในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วตัวของผมได้ทำอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับผมดีไม่ดียังไงก็ฝากติชมกันมาด้วยนะครับในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ